ในระยะเวลาทดลองงาน ลูกจ้างควรอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ด้วยความขยันหมั่นเพียร เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถเป็นลูกจ้างที่มีคุณภาพของนายจ้างได้ หากขาดความเอาใจใส่ในงาน นายจ้างก็มีสิทธิ์เลิกจ้างได้ เพราะเหตุไม่ผ่านทดลองงาน คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อนายจ้างรับลูกจ้างเข้าทำงาน โดยทำสัญญาจ้างหนึ่งปี และมีเงื่อนไขทดลองงาน เก้าสิบ วัน ในระยะเวลาทดลองงาน ลูกจ้างไม่ได้อุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ มีการรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชา ละทิ้งหน้าที่ นอนหลับขณะปฏิบัติหน้าที่ พูดจาหยาบคายกับเพื่อนร่วมงานและขาดความเอาใจใส่รับผิดชอบต่องาน เมื่อนายจ้างรับรู้ถึงพฤติกรรมดังกล่าว นายจ้างจึงเลิกจ้างลูกจ้างทันที โดยไม่รอให้ครบระยะเวลาทดลองงาน โดยให้เหตุผลว่าไม่ผ่านการทดลองงาน คดีขึ้นสู่ศาล ลูกจ้างฟ้องขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างที่เหลือตามสัญญา และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด ในที่สุดศาลตัดสินว่า นายจ้างสามารถเลิกจ้างลูกจ้าง และลูกจ้างไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าจ้าง และค่าเสียหายจากนายจ้างได้
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่าการทดลองงานก็เพื่อคัดหาลูกจ้างที่เหมาะสมแก่งานของนายจ้าง หากผลการทดลองงานไม่เป็นที่พอใจ นายจ้างอาจเลิกจ้างลูกจ้างที่อยู่ในระหว่างการทดลองงานได้ โดยในกรณีนี้สัญญาจ้างกำหนดไว้ว่า นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างได้ หากไม่ผ่านการทดลองงาน ประกอบกับไม่มีกฎหมายข้อใดบัญญัติว่า ในการประเมินผลการทำงานของโจทก์ซึ่งเป็นลูกจ้างทดลองงาน จะต้องปรากฏว่าลูกจ้างต้องปฏิบัติตนผิดข้อตกลงในสัญญาจ้างแรงงาน หรือฝ่าฝืนข้อบังคับอย่างร้ายแรงก่อน นายจ้างจึงจะมีสิทธิ์เลิกจ้างลูกจ้างได้ ดังนั้นเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ลูกจ้างซึ่งอยู่ในระยะเวลาทดลองงาน ไม่ได้อุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ไม่ได้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อีกทั้งไม่มีความสัมพันธ์อันดีต่อเพื่อนร่วมงาน และฝ่าฝืนข้อบังคับ จนทำให้นายจ้างเห็นได้ว่า ลูกจ้างไม่เหมาะสมกับงาน นายจ้างจึงมีอำนาจโดยชอบที่จะเลิกจ้างลูกจ้าง โดยไม่ต้องรอจนครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้าง และไม่ต้องจ่ายค่าจ้างตามสัญญาและค่าเสียหายให้แก่ลูกจ้าง
ช่วงทดลองงานถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่พนักงานใหม่จะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองให้ออกมามากที่สุด ซึ่งควรจะเป็นเรื่องดีๆ แต่ถ้ามีพฤติกรรมไม่ดีแบบนี้ใครจะกล้ารับ ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
สสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน